สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ
ไม่มีใครถือมาโอเค
เห็นไหมครับโอ้ยหลายกระเป๋า
กระเป๋าลายใบครับ
ว่า
ขออนุญาตแจ้งมูลค่าของสติ๊กเกอร์นิดนึงนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงสิ้นปี สิ้นปีนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือให้เก็บสะสมไว้ทุกเดือนนะคะ
ครับ
จนถึงวันที่เราจัดกิจกรรมประจำปีนะคะถ้าใครถือมาครบและใครมีครบ
อ่า ดวงละ
ใช่ใครมีครบตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงสิ้นปี
อ่า
มีรางวัลให้
มีรางวัลด้วยนะครับ
แต่ถ้าใครมีไม่ถึงสมมติว่าขายได้ไม่ครบทุกเดือน
อ่า
ก็อาจจะร่วมในการกิจกรรมจับฉลาก
อ่าโอเค
ค่ะแต่ต้องมีนะคะต้อง
ครับสรุปง่ายๆใครมีสติกเกอร์ตั้งแต่เดือนที่แล้วยันสิ้นปีคุณมีรางวัล
แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษกับท่านนี้นะคะขอขอให้มีนะคะ
อ่า นะ นะเพราะฉะนั้นต้องสั่งทุกเดือนในนาม YouTube ช่องที่ท่านรัก
สั่งสมไว้
อ่าสะสมไว้
มากน้อยไม่เป็นไรนะคะขอให้มีทุกเดือนนะคะขอ
อ่า มาอีกครับ power bank เรามีเยอะ
ครับ
นะครับมีเยอะนะครับ
นึกคำตอบไว้ในใจแล้วคิดว่าลุงพลกับท่านทนายจะถามอะไรนะครับ
อ่าเดี๋ยวนึกก่อนขอเวลานิดหนึ่ง อ่า อ้าวมาแจกตังค์เลยมา มา อาลุงอ่านเลยครับใครก่อนนะ
ครับ
คอมมิชชั่นนะครับ
ลุงมนสายเฮงมาไหมครับ
ลุงมน
อาสาธุร่วมกันครับลุงมนสายเฮงทำบุญนะครับ
เข้าวัดป่าหนองแค่
เข้าวัดป่าน้องแค่ครับ
ครับ อามา
อ่ะพี่อ๋อรัชนี มาไหมครับอ่ะสาธุนะครับ
อ๋อ
เมเดสตอรี่ยังไม่ตื่นอ่ะสาธุ
อ่า
บ่าวต้อยกกอกครับ
เอาต่อยอยู่หลังอาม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 า
ส่งต่อเลยพี่อ่ะ ตูมตามแฟมิลี่
ตูม
น้องแพมไหนน้องแพม
ตูมตามไม่มาอาสาธุนะครับ
วิ่งลู่เลย
โกโก้ไลท์ โกโก้ไลท์ครับ
อ่า อ่า อ่าโกโก้ไลท์
ผมผมเริ่มเสียงแหบแล้วทนายท่าน ใช้เสียงหน่อยนะครับช่วยช่วยผมหน่อยนะครับ
อ่าเอาวางตรงนี้
ย่าอาชีกกอกมาไหมครับ
สลับกัน
อาสาธุนะครับสายบุญนะครับสายบุญจะไม่มาวันนี้นะครับ อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง อ่ะนึกว่าจะได้สาธุร่วมกันดี <laughs> ครับ
อ่ะลุงพลป้าแตนสาธุ ลุงพลป้าแตน
สาธุครับผม
สาธุ สาธุเดิม อ่า
ครับ
ต้นฮักกกอก
พี่อนุวัฒน์
ต้นฮัก
พี่อนุวัฒน์
ต้นฮักอยู่ไหนต้นฮัก
ครับ
คุณต้นฮักหนึ่งสาธุ
ต้นฮักกกอกมาไหมครับ
อยู่ไหม
อาสาธุนะครับสาธ
เอ๊ะแปลกนะเอาตังมาให้ไม่ค่อยมีคนมาเอา
ุ อืม
ฮะ
เอามาอยู่โอ้สายแล้วอยู่ไหนแล้วสาธุไปแล้วอ่ะ
อ้าว
สาธุบุญไปหมดแล้ว
แอนกกอกอยู่ไหม
อ๋อแอนลูก
แอนกกอก เงียบนะฮะ
เงียบตุ้มต่ำ
น้องแพม สาธุ
แอดมินเปรี้ยวแอดมินเปรี้ยว
ทำงานอยู่ครับสาธุนะครับมานี้ครับมานี้
อ่าสาธุไปก่อนอ่า นะครับอ่า แมงกะบี้ครับแมงกะบี้
แมงกะบี้ฟิล์ม
สาธุ
อ่าเอ๊ะมันแปุลกเนอะทำไมเรียกมาเอาตังค์ไม่มีใครมาเอา
อาสาธ
ไม่มีใครเอาเลย
โอสตอรี่
สาธุ
อ่ะอ่ะส่งให้เมฆเลยอ่ะ
อ่านัทนัท Channel นัท Channel
นัท Channel มาไหมครับ
ไม่เห็น
อ่ะสาธุ
ผมผมผมจะบอกให้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ส่งเสริมรายได้จริงๆนะ
นะครับสาธุ
คุณทำงานตรงนี้คุณได้ตังค์ด้วยนะ บางคนอยู่กรุงเทพช่วงนี้ลำบากมากนะเราต้องใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์นะ
ครับ อ่ะฮันนี่สีกกอก
มาไหมฮันนี่
มาครับมา
อ๋อ
คนอยู่ก็ ลุ้นนะครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงเนาะเมื่อไหร่จะถึงเนาะนะครับ
อ่ะ ของของพ่อชาญ ของของพ่อชาญอยู่ไหมครับพ่อชาญ
สาธุครับสาธุนะครับครับ
อ่าพ่อชาญพ่อชาญ นะครับ ไล่ต่อ นะครับอ่ะคุณหนูนา
หนูนาต้องมีสองชื่อนะครับต้องมีสองชื่อนะ
หนูนา หนูนาซารีน่าครับหนูนาซารีน่า
อ๋อหนูนาซาเลน่านะครับไม่ใช่พาไปดูนะนี่พาไปดูยืนอยู่นี่
อ่า อ๋อ
หนูนามาไหมครับ อาสาธุหนูนาก็สายบุญนะครับ
โจ้ยกจอกอยู่ไหน
โจยกจอกไป ตะลอนกับเฮียนี่นี่นาคายังไม่กลับ
ผม ผมว่าโจ้เราเตลิดเข้าเมืองไปแล้วนะครับ
ครับ
นะกลับบ้านด่วนคุณยายให้อภัยแล้ว นะกลับบ้านด่วน นะ
จิมมี่เรื่องจริง ครับ
เฮ้ย มาด้วยเหรอ นี่
ลูกเขยครับลูกเขย
ไม่น่าเชื่อครับกาแฟกกอกด้วยนะครับนี่
อ่ะ กาแฟกกอก
นะครับ นี่ฮะกาแฟกกอกจะสาร
กาแฟกกอกอาสาธุนะครับกาแฟกกอกทำบุญนะครับ
อ่ะคุณลุงหว่างหวังศรีครับ
ลุงหว่างกกอกมือไม่ว่างเลยเอาเอา
ลุงหว่างอยู่ไหมครับ ลุงหว่างอ่าส่งต่อหน่อยชิด
ขากล้องมีไม่ใส่นะถือเอาเอาเอา
ลุงหว่างหวังศรีอ่ะลุงหว่างรับเงินหน่อย อ่ะ
ใช้คำโลนหว่างบางสีไหมครับ
นั่นแหละประมาณนั้น นะ
<laughs> มานาสตอรี่กลับไปเยี่ยมบ้านนะครับสองอาทิตย์
ครับคุณยายสายรับสายสมรครับสายคุณยายสมร
อ่ะ
ยายหมอนหนึ่ง
เมื่อกี้ยังอยู่นะไปไหนแล้วอ๋อไป
ยายหมอนไปลำเหรออ่ะไม่รอหน่อยเหรอพี่มาไกลไม่รอหน่อยเหรอลำอ่ะรอกันดิ
ไปลำบ่ โอเค ไปแล้วโน่นน่ะ
ไว้รอกันดิ
อ่ะแผนกลำครับแผนกลำ แผนกลำเด้อแผนกลำ
รอ รอก่อน
อ่ะอันนี้เสียงนี่เสียงผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่ประกาศนะ หาคนเด้อลำนะเด้อ เออคนมาหานะคนเป็นสั้นนะไม่ได้ให้เด้อนี่นะ ทำบุญไปเด้อนี่เด้อ
รอหน่อยรอหน่อยลำอย่าเพิ่งใจเย็น ผมสั่งฟ้าแล้วไม่ให้ตก
รอรอทนายสมเกียรติไปลำด้วยเด้อใครอยากได้ภาพทนายสมเกียรติลำอย่าเพิ่งลำเด้อ
อ่ารอก่อน เมียผมลำสวยนะเดี๋ยวจะเมียไปลำเอ้ย เมียเมียฟังอยู่ป่ะ อ่ะยายหมอนมาไหมครับ อ่านั่นน่ะ
ครับ จะรีบไปไหนคะ ไปดูใครคะ
ทุกท่านครับต้องขอเสียงปรบมือให้กับชิดปากแปรตระกูลปากแปรที่บริจาคให้กับวัดป่าหนองแค่นี้นะครับ
อ่า โอ้สาธุ
นะ แล้วทำไมอ่ะ
โน่นครับโน่นแบมาเลย
มีคนรับแทนเหรอ มีคนรับแทนป่ะอ๋อนึกว่าโอ้ยประกาศไปแล้วเสียนะเสีย
ช่างพงไอเดีย อยู่ไหมครับอาสาธุนะครับ
อ่าแม่พี
แม่พีกกอก
แม่พี
อาสาธุ
อ่าสาธุอ่า
ครับสาธุอยู่ได้ไม่นานอ่ะ
อ่า ไม่แปลกทำไมเอาเงินมาให้ไม่มีใครอยู่
ไม่ครับเขาอยากได้เขาอยากได้ภาพคุณนายแคทลำ
อ่ะ
อยากได้ภาพทนายแคทลำนะครับ
สหายลุงพล
ยายรองสหายลุงพลอ่ะอยู่ครับอาสาธุนะครับครับครับ
อ่า อย่าพึ่ง พี่มาไกลอย่าพึ่งลำนะผมจะไปดู ทนายแคทอย่าพึ่งลำนะผมจะไปดู ห้ามลำนะไม่มีคำสั่งผมใครลำจับเด้อ ใครลำผมแจ้งกกตูมจับเด้อ
อัดประกาศเด้อประกาศอีกรอบเด้อ
ไม่มีคำ
อ่าเสียงจากผู้ใหญ่เลยนี่นะ
อ่า
อันบ่ได้ลำตอนนี้นะขอยบ่อนุญาตเด้อนะเด้อ
อ่าจับเด้อต้องรอก่อนนะจะไปดู อ่า
ข่อยเอาทนายมานำเด้อเลยเด้อ
อ่าเบานกเบานก เบานกอ๋ออยู่นี่ครับเบานก
อ่ะ อาบ่าวนกกกอกนะครับ
แม้เสียใจมากนะครับชิดคุยกับผมว่าจะบริจาคทำกฐิน แต่ชิดกลับเปลี่ยนคำพูดอ้าวจับของตัวเองได้อ้าวคุณคุณนาย คุณนายอยู่ไหนคุณนายคุณนายภรรยาอยู่ไหนเฮ้ยเปิดตัวภรรยาหน่อยเรียกเมียเข้ามาเรียกเมียเข้ามา
อ๋ออันนี้
ทนายสมเกียรติ
อันนี้ทนายสมเกียรติทำบุญกับวัดป่าหนองแค่หมดทั้งซอง
รับค่าคอม
ครับ
นะครับ
ครับเพราะผมเอาไหมไอชิดกับกูไหม
จากลุงแซดนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอาซองมาชิดเอามาเอามา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
ชิดกับผมจะรวมกันทั้งหมด
อาเสือ
แล้วอย่า
ถวาย
พา
ลืม
วัดป่า
ไป
ถ้าเอฟ
นะคุณนายเข้ามา
ซีท่านใดนะคะ
ตอนนี้เป็นเสือเดี้ยงไปแล้วครับ
มีจิตใจเมตตาก็
ไปโดนอะไรมา
คุณนายครับเข้ามาครับ
ช่วย
เสือ
มีตัวแทนมารับนะครับทนายสมเกียรติไม่อยู่
สั่งผ่านช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะแม่ดายังไม่ได้ค่าคอมเลยค่ะ
เฮ้ยล้มแรงขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ทนายสมเกียรติไม่อยู่